눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지 금에 맞 춰진 걸까?
สวัสดีครับเพื่อนพี่น้อง ชุมชนชาวไฮ ทั้งท่านใหม่ และท่านเก่า ครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการ สอนในเรื่องของการโอนเงิน เข้าระบบบัญชีไฮเพื่อทำการ Active รหัสของคนใหม่ ในกรณีที่ ผู้สมัครใหม่ยังทำอะไรไม่เป็น แต่เขาโอนเงินสด เข้าบัญชีธนาคารของผู้สปอนเซอร์มา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ในฐานะผู้สปอนเซอร์จะต้องดูแลให้ความช่วยเหลือ ผู้สมัครใหม่ โดย ให้ผู้สมัครใหม่เข้าระบบบัญชีไฮของเขา แล้วก็ไปคัดลอก เลขที่ User ไอ ดี ของเขา เปรียบเสมือนเลขที่บัญชี เปรียบเสมือนเป็นเลขที่บัญชีของระบบบัญชีไฮของเขานะ่ะ ส่งเข้าไลน์มาให้ผู้สปอนเซอร์ แล้วผู้สปอนเซอร์ก็จะได้นำเลขที่บัญชีไฮของเขาเนี่ยทำการโอนเงิน โอนเงิน ห้าสิบ เหรียญหรือ ห้าสิบ ดอลลาร์ ไปยังระบบบัญชีไฮของคนใหม่นะครับ ถ้ากรณีที่ ผู้สปอนเซอร์มีเหรียญ Hyper Point อยู่ในบัญชีของเขามากพอ เกิน ห้าสิบ เหรียญก็สามารถ โอนเหรียญ Hyper Point โดยตรงจากบัญชีของผู้สปอนเซอร์ไปให้กับบัญชีของคนใหม่ แล้วคนใหม่ก็นำ ห้าสิบ เหรียญนั้นไปลงแพ็กเกจเพื่อทำการ Active รหัสได้เลย อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับ คนใหม่ก็จะต้องเข้าระบบบัญชีไฮของเขานะครับ ตรงนี้เข้าระบบบัญชีไฮตรงนี้ กดจึงเข้าไป เพื่อที่จะไปไปคัดลอก User ไอ ดี หรือเลขที่บัญชีของเขา พอมาถึงหน้านี้ บรรทัดที่สองเนี่ย นะครับ บรรทัดนี้ก็ให้ใส่ อีเมล ให้ใส่อีเมลของคนใหม่นะครับ ให้ใส่อีเมลของคนใหม่ เราก็คนใหม่ก็จะเข้าระบบของเขาด้วยอีเมล เสร็จแล้วเมื่อเข้าระบบบัญชีไฮของคนใหม่ได้แล้ว คนใหม่เขาก็ต้องไปกดที่ เมนูข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับ กดจึงเข้าไป ไปที่ข้อมูลส่วนตัว เลขที่ User ไอ ดี ก็คือเลขที่หมายเลขผู้แนะนำนี่แหละครับ เลข ก็จะเป็นตัวอักษรรวมทั้งตัวเลขทั้งหมดขึ้นต้นด้วยตัว U เอานิ้วแตะค้างไว้ที่เลขที่บัญชีของเขาเลยครับ คนใหม่แตะค้างไว้นะครับ เอานิ้วแตะค้างไว้พอมันขึ้นคลุมดำครบทั้งหมดต้องดูให้ดีนะครับ คลุมดำให้หมดให้ครบคลุมดำเรียบร้อย ก็ใช้คำสั่งคำว่าคัดลอกอันนี้นะครับ กดคำว่าคัดลอก เสร็จแล้ว user ไอ ดี มันก็จะติดปลายนิ้วมา ก็ให้คนใหม่เนี่ยส่งส่งเลขที่บัญชีเนี้ยเข้าไลน์มา เข้าไลน์ของผู้แนะนำหรือผู้สปอนเซอร์มาครับ ก็ กดปุ่ม Home กดปุ่ม Home ตรงกลางตรงนี้ เพื่อจะไปที่ไลน์นะครับ ไปที่ไลน์เพื่อที่จะส่งเลขเลขที่ User ไอ ดี มาขอรับโอนเงิน ห้าสิบ เหรียญหรือ ห้าสิบ ดอลลาร์จากผู้สปอนเซอร์นะครับ ก็ไปที่ห้องแชท ไปที่ห้องแชทของผู้สปอนเซอร์นะครับ ไปที่ห้องแชทของผู้สปอนเซอร์ อ้าวหาไลน์ของผู้สปอนเซอร์ อ่าส่งเข้าไลน์กลุ่มที่เขาอยู่ก็ได้นะครับ ส่งเข้าไปที่ไลน์กลุ่ม เสร็จแล้วที่ช่องแชทตรงนี้ให้เอานิ้วแตะค้างไว้ครับ แล้วก็ ใช้คำสั่งคำว่าวางตรงนี้ครับ กดคำว่าวาง อ่าเลขที่บัญชีเลขที่ user ของคนใหม่มาแล้ว คนใหม่ก็จะกดส่งเข้ามาครับ กดส่งเข้ามา คราวนี้ ผู้สปอนเซอร์เขาก็จะมาคัดลอกเลขที่บัญชีให้ของคนใหม่เนี่ยเพื่อไปทำการโอนเงินทำการโอนเงิน ห้าสิบ เหรียญในบัญชีของผู้สปอนเซอร์มาให้กับบัญชีคนใหม่ ผู้สปอนเซอร์ก็คัดลอกตรงนี้ นะครับ เอานิ้วแตะค้างไว้แล้วกดคำว่าคัดลอก นะ เอานิ้วแตะค้างไว้แล้วก็ใช้คำสั่งคำว่าคัดลอกนะครับ คัดลอก ยืนยันการคัดลอกตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง อ่า ทีนี้ เลขที่บัญชีก็จะติดปลายนิ้วมาแล้ว ผู้สปอนเซอร์เขาก็จะไปเข้าระบบ บัญชีไฮของผู้สปอนเซอร์เขาก็จะมาล็อกอินเข้าระบบ อ่าถ้ามีเสียงดังตรงนี้ ขึ้นมา
Where we hype life with hype style.
ให้เราปิด ปิดวิดีโอ
Hype provides a huge selection of products to help improve your health and well-being.
กด กดที่แถบสีเทาตรงนี้แหละครับ กดหนึ่งที่
Whether you
เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นสามเหลี่ยมตรงนี้ หรือถ้าขีดสองขีดตั้งขึ้นมาก็กดที่สองขีด มันก็จะขึ้นสามเหลี่ยม วิดีโอมันก็จะปิดไม่รบกวนสมาธิ ผู้สปอนเซอร์ผู้แนะนำเขาก็จะ กด เข้าสู่ระบบของเขานะครับ เข้าสู่ระบบของเขา กด จึง เข้าสู่ระบบ เมื่อผู้สปอนเซอร์เข้าสู่ระบบมาแล้ว ทีนี้ ก็เป็นบัญชีของผู้สปอนเซอร์และมีทั้งหมด ห้าสิบสอง เหรียญ หรือ ห้าสิบสอง ดอลลาร์ ผู้สปอนเซอร์ก็จะโอนไปให้คนใหม่ เมื่อสักครู่นี้ ห้าสิบ ดอลลาร์ ผู้สปอนเซอร์ก็จะใช้เมนูนี้ครับ เมนูการโอน หมายความว่าโอนเหรียญที่นี่ ห้าสิบ เหรียญไปยังบัญชีคนใหม่ อ้าวกดที่เมนูการโอนเลยครับ กดจึ้งเข้าไป กดเมนูการโอน เสร็จแล้วตรงนี้ชื่อผู้ใช้ เราก็จะต้องวางลิงก์วางเลขที่บัญชีของคนใหม่ลงไปครับ แตะค้างไว้แล้วก็ใช้คำสั่งคำว่าวาง แตะค้างไว้ คำสั่งวางขึ้นมาแล้ว เราก็กดคำสั่งวางลงไปครับ นี่ครับ เลขที่ user ของคนใหม่ลงมาอยู่นี่แล้ว นับดูแล้วมีครบโอเคแล้วถูกต้อง หลังจากนั้นจำนวนจำนวนเงิน เราก็พิมพ์เลข ห้าสิบ เลยครับ เลข ห้าสิบ คือเราจะโอน ห้าสิบ ดอลลาร์ไปให้คนใหม่นะครับ ดึงเครื่องพิมพ์ขึ้นมา ปรับเครื่องพิมพ์ให้เป็นตัวเลข แล้วเราก็พิมพ์ ห้าสิบ ลงไปเลยครับ ก็หมายความว่าเราจะโอน ห้าสิบ เหรียญ โอน ห้าสิบ เหรียญเนี้ยไปยังบัญชีบัญชีนี้บัญชีของคนใหม่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ กดปุ่มส่งได้เลยนะครับ กดเลยจึงกดปุ่มส่ง ระบบจะถามว่าการโอนเหรียญให้ คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าคุณจะโอน แน่ใจกดปุ่มสีเขียวยืนยันครับ กดปุ่มสีเขียวจึงยืนยัน เสร็จแล้วระบบบอกว่าการโอนเงินสำเร็จเห็นไหมครับ จาก ห้าสิบสอง เหรียญโอนไปแล้ว ห้าสิบ เหรียญตอนนี้ถูกตัดไปแล้ว ในบัญชีของผู้สปอนเซอร์เหลือเหลือแค่ สอง เหรียญนะครับ ทีนี้ ก็ผู้สปอนเซอร์ก็จะต้องออกจากระบบเลยครับ ทีนี้คนใหม่ ยังทำการสั่งซื้อไม่เป็น ผู้สปอนเซอร์ก็จะต้องทำการช่วยเหลือในเบื้องต้นจัดการให้ทั้งหมดก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้คนใหม่เนี่ยมาเรียนรู้มา training กัน สอนให้คนใหม่ดำเนินการของเขาให้เป็นนะครับ ตอนนี้ผู้สปอนเซอร์จะต้องจัดการให้ก่อน เพราะว่าเขาต้องการอยากจะใช้สเปรย์กันชงด่วนเลยหนึ่งเซตนะครับ อ่ะคราวนี้ เราก็ มาเข้าระบบ บัญชีของคนใหม่กันเลยนะครับ กดที่ไอคอนแอปที่สร้างไว้ให้เข้าเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยนะครับ กดจึ้งเข้าไปอ่ะทีนี้มันก็เข้ามาในระบบบัญชีของคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไป นี่เห็นไหมครับ จากเดิมที่เป็นศูนย์เหรียญ ผู้สปอนเซอร์ได้โอนมาให้แล้ว ห้าสิบ เหรียญพอดีนะครับ ห้าสิบ เหรียญพอดี ไปเช็คให้แน่นอนว่าใช่บัญชีคนใหม่ไหม นะครับ กดดูที่โปรไฟล์เขาก่อนอ่าโอเค ใช่แน่นอน ถูกต้องแล้วล่ะอ้าวกลับไปหน้าบัญชีครับ กลับไปหน้าบัญชี ทีนี้อธิบายตรงนี้นิดนึง เมื่อคนใหม่เนี่ยครั้งแรกเลย รหัสของเขายังไม่ได้ active เมื่อเรามีเหรียญ ห้าสิบ เหรียญหรือ ห้าสิบ ดอลลาร์ ห้าสิบ Hyper แล้วตรงนี้ เราจะนำ ห้าสิบ Hyper ตรงนี้ไปลงแพ็กเกจก่อน เพื่อทำการ active รหัสบัญชีของเขาเปิดรหัสใช้งานนะครับ ให้สมบูรณ์ เราก็เอา ห้าสิบ เหรียญตรงนี้ไปลงแพ็กเกจก่อนนะครับ ผู้สปอนเซอร์ก็ไปจัดการเลยครับ ไปลงแพ็กเกจก็กดที่เมนูแพ็กเกจครับ ไปทำการลงแพ็กเกจก่อน เดี๋ยวลงแพ็กเกจเสร็จแล้วก็จะได้รับ gem มาหนึ่ง gem เสร็จแล้วจึงเอา gem ตรงนี้ไปแลกสินค้า สเปรย์กันชงหนึ่งเซตนะครับ ได้เลยนะครับ อ้าวไปลงแพ็กเกจกัน ไปที่เมนูแพ็กเกจครับ เพื่อทำการ Active รหัสให้กับคนใหม่ครับ กดแพ็กเกจเลยจึง อ่ะพอมาถึงหน้านี้ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าจะมีแพ็กเกจ อ่าแพ็กเกจหนึ่ง gem นี่ก็คือ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็คือ ห้าสิบ เหรียญตรงนี้ อันนี้เป็นแพ็กเกจใหญ่ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด gem นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจใหญ่ เราคนใหม่เป็นนักธุรกิจลงแค่แพ็กเกจหนึ่ง gem ก็พอแพ็กเกจนี้ครับเอาขยาย ขยายออกมาให้เห็นชัดๆนะครับ ให้เห็นชัดๆ แพ็กเกจหนึ่ง gem เห็นไหมครับ มันก็จะใช้ทั้งหมด ห้าสิบ เหรียญพอดี คนใหม่เมื่อสักครู่นี้ได้รับโอนเหรียญมาแล้ว ห้าสิบ เหรียญ เมื่อเราจะลงแพ็กเกจหนึ่ง gem ให้เรากดที่ปุ่มสีเขียว ซื้อทันทีกดเลย จึงเราจะลงแพ็กเกจนี้กดเลย ซื้อทันทีอ่าระบบถามว่าท่านแน่ใจแล้วใช่ไหม ที่จะลงแพ็กเกจหนึ่ง gem แน่ใจกดยืนยันเลยครับ กดสีเขียวยืนยันจึงเข้าไป ระบบก็แจ้งมาว่า สั่งซื้อแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับ เร็วมากเลย ทีนี้มาสังเกตดูเห็นไหมครับ ตอนนี้ ห้าสิบ เหรียญได้ถูกตัดออกไปแล้ว ที่เราไปลงแพ็กเกจ เมื่อลงแพ็กเกจแล้วเราก็จะได้รับ gem มาเห็นไหมครับหนึ่ง gem gem นี่คือพลอย อัญมณีในรูปแบบของดิจิตอลนะหนึ่ง gem ก็มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ เหรียญตรงนี้สำหรับลงแพ็กเกจใหม่นะครับ หนึ่ง gem ตรงนี้ ตอนนี้เรา active รหัสของคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อ active แล้วในกรอบหรือเพดานในการรับรายได้ตรงนี้หนึ่งรอบก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ เห็นไหมครับ มันขึ้นโชว์แล้วล่ะ ถ้ามีรายได้เข้ามาที่นี่นะครับ ถ้าไปแนะนำคนแนะนำคนใหม่เพิ่มเข้ามา เขาจะมีรายได้จากการค่าแนะนำเข้ามาที่นี่ ถ้าหนึ่งคนได้ห้าเหรียญ ตรงนี้ก็จะถูกตัดออกไปห้าเหรียญ มันก็จะลดลงเหลือหนึ่งร้อย สี่สิบห้า ถ้าแนะนำสี่คนก็จะได้ ยี่สิบ เหรียญ ตรงนี้ก็จะถูกตัดลดลงออกไป ยี่สิบ เหรียญ ก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ เมื่อตรงนี้ถูกตัดจนกระทั่งเหลือศูนย์ ก็หมายความว่าตรงเนี้ยรายได้เข้ามาจบรอบและ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนั่นเอง นี่ก็คือ เป็นเพดานในการรับเงินแต่ละรอบเนาะ อ่ะ ไปทำการ สั่งซื้อสินค้าด้วยด้วย gem เอา gem ไปแลกครับ ให้กับคนใหม่ เขาต้องการสเปรย์กันชง หนึ่งเซต นะ เราก็เอาหนึ่ง gem นี่ไปแลก มันก็จะได้หนึ่งเซตพอดี ไปที่แผนกสินค้าครับ กดที่เมนู สามขีดเมนูบาร์ตรงนี้กดเข้าไปเลยครับ กดจึ้งเข้าไปหนึ่งที เสร็จแล้วเราก็ไปที่แผนกสินค้าครับ เมนูอันที่สามนี่กดจึ้งเข้าไป กดจึ้งเข้าไป ตอนนี้คนใหม่มี gem นะ เหรียญ Hyper ไม่มีแล้ว มี gem เราจะต้องไปที่แผนกแลกด้วย gem นะครับ อ่ากดที่แผนกสินค้าจึงเข้าไป อ่าตอนนี้ ระบบพามายังแผนกสินค้ามีทั้งหมดสี่แผนกนะ สินค้าสินค้าแนะนำสำหรับคนใหม่ ก็คือที่ขีดเส้นใต้ตอนนี้ยังอยู่ในเมนูสินค้าแนะนำอยู่นะ สินค้าแนะนำนี่ชำระด้วยเหรียญ Hyper Point ทีนี้คนใหม่ไป Active รหัสไม่มีเหรียญ Hyper Point แล้วแต่เขามี gem ก็จะต้องไปตลาดที่สองก็คือตลาดนี้ สินค้าที่แลกด้วย gem นะครับแลกด้วย gem จะต้องใช้แผนกตลาดนี้นะครับสำหรับคนใหม่ที่มี gem เอา gem มาแลกอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ตลาดนี้ ส่วนตลาดนี้เป็นตลาด wholesale สินค้าขายส่งนะครับขายขายปลีกขายส่ง ส่วนแผนก ฟรีฟรีฟันแผนกนี้ก็เป็นสินค้าหนักๆเลยราคาหลักหมื่นนะครับราคาหลักหมื่นอ่ะไปจัดการให้กับคนใหม่กันนะ ไปที่แผนกสินค้าที่แลกด้วย gem นะครับ แผนกที่สองนะกดแผนกที่สองจึ้งเข้าไป กดเลยกดจึ้งเข้าไป อ่าตอนนี้ขีดเส้นใต้ที่แผนกที่สองสินค้าที่แลกด้วย gem ตอนนี้เรามาอยู่ในในตลาดที่แลกด้วย gem แล้ว เราก็ไปเลื่อนหาสเปรย์กันชง ตามที่คนใหม่เขาต้องการนะครับตามที่คนใหม่ต้องการ เราก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไปอันนี้พวกนี้พวกของกินพวกก๋วยเตี๋ยว นะพวกก๋วยเตี๋ยว เออเยอะแยะไปหมดก๋วยเตี๋ยวเนื้อเย็นตาโฟข้าวซอย นะไทยนิยม อ่า ล็อกนี้ยังไม่เจอสเปรย์กันชงเราไปนี่มันล็อกที่หนึ่งเราไปดูล็อกที่สองสิอยู่ล็อกไหนสเปรย์กันชงกดล็อกที่สองจึงเข้าไป อ่ากดล็อกที่สองตอนนี้มาเดินล็อกที่สองแล้วเลื่อนขึ้นไปดู นะ มันอ่าเจอแล้วสเปรย์กันชงเจอแล้วอ่านี่พวกข้อเข่าเสื่อมก็ต้องดีโบเน่แต่คนใหม่ต้องการนี่เซตนี้คานาซอนหรือสเปรย์กันชงนั่นเองนะครับสเปรย์กันชง ทีนี้ เรามี gem หนึ่ง gem เราก็ใช้ gem หนึ่ง gem มาแลกนะเดี๋ยวเราจะกดที่สั่งซื้อทันทีเอาขยายให้เห็นชัดๆขยายให้เห็นชัดๆเห็นไหมครับเนี่ย ใช้ใช้ gem ใช้ gem point หนึ่ง gem คนใหม่ก็มีหนึ่ง gem ดังนั้นก็พอดีเลย สั่งซื้อทันทีกดที่เมนูสีเขียวเลยครับแล้วก็จะได้สเปรย์กันชงคานาซอนหรือสเปรย์กันชงเนี่ยหนึ่งเซตก็จะมีห้าขวดนะครับมีห้าขวดอ่ะจัดการให้คนใหม่เลยซื้อทันทีกดเมนูสีเขียวนี่เลยซื้อทันทีกดเลยจึง กดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วระบบก็จะถามอ่ะย่อลงมาให้เล็กหน่อยมันล้นจอ ระบบก็จะถามว่า อ่า ซี บี ดี สเปรย์พ่นปากสารสกัด ซี บี ดี อ่าคุณต้องการแน่นอนไหมถ้าต้องการ กดปุ่มสีเขียวเลยครับดำเนินการนะโดยมูลค่าหนึ่ง point gem ก็คือหนึ่ง gem นั่นเองเรากดปุ่มสีเขียวเลยครับดำเนินการแต่ถ้าไม่เอากดยกเลิกแต่นี่เราจะเอาครับ เรากดสีเขียวนะดำเนินการกดเลยจึงหนึ่งที่ ระบบจะเด้งมาหน้านี้เราก็เอานิ้วแตะเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ อ่าเลื่อนไปทางซ้ายเราก็จะเห็นคำสั่งซื้อนะครับเราก็จะเห็นคำสั่งซื้อที่เราสั่งซื้อเมื่อสักครู่นี้เขาจะบอกวันที่ วันที่เราสั่งซื้อเดือนที่เราสั่งซื้อแล้วก็เวลาที่เราสั่งซื้อ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีแล้วก็สถานะตรงนี้มันขึ้นคำว่า pending pending แปลว่ากำลังดำเนินการ ระบบเซิร์ฟเวอร์ กำลังดำเนินการอยู่นะครับกำลังดำเนินการอยู่ก็โอเคระบบ การสั่งซื้อตรงนี้ก็สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับสถานะเราก็มาดูสถานะ ถ้าเรา จับโทรศัพท์ของเราตะแคงดูแนวนอนเราก็จะเห็นเต็มจอนะครับเห็นเต็มจอลองตะแคงดูเนาะ ลองตะแคงดู แล้วเราก็เลื่อนหน้าจอขึ้นมานิดนึง นะ เนี่ยครับเราก็จะเห็นเราก็จะเห็นเต็มจอว่าสถานะ กำลัง pending อยู่นะครับในวันเวลาที่เราสั่งซื้อ เราสามารถตรวจสอบได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นที่อยู่สำหรับ คนใหม่ของเรา ให้จัดส่งสินค้าไปที่อยู่ปัจจุบันของเขาที่นี่นะครับอ่ะโอเคทีนี้เราไปดูกันต่อไปดูว่าที่หน้าหลัก ไปดูที่หน้าหลักกันต่อ เราจะกลับไปหน้าหลักเราก็กดลูกศรชี้ออกทางซ้ายมือตรงนี้ครับ ลูกศรเล็กๆ กดไปเลยครับ กลับไปที่หน้าหลัก นี่ครับ หน้าหลักเห็นไหมครับ gem หนึ่ง gem เราเอา gem ไปซื้อสเปรย์กัญชงแล้ว ไปแลกสินค้าสเปรย์กัญชงแล้วนะครับ อ่า ก็เหลือศูนย์ละ ก็เหลือศูนย์ละ ทีนี้หน้าที่ต่อไปก็ ภายในสามวัน คนใหม่ก็สามารถ รอรับสินค้า ส่งถึงมือเลยที่บ้านเลยไม่ต้องออกไปไหนเลยนะครับ เดี๋ยวระบบ ระบบ ไฮเวิร์นช็อปก็จัดส่งสินค้าไปให้ คนใหม่เนี่ยก็รอรับอยู่ที่บ้าน ถ้าเป็นในกรุงเทพก็ไม่น่าจะเกินสองวันครับ ในเขตกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยไม่น่าจะเกินสองวัน ถ้าเป็นภูธรต่างจังหวัดก็ประมาณสามวันก็สามารถได้รับแล้ว ทีนี้ถ้า สองวันไปแล้วหรือสามวันไปแล้ว ถ้ายังไม่ได้รับ เราสามารถเข้ามาดูได้ครับ มาดูคำสั่งการสั่งซื้อไปถึงไหนแล้ว เราก็เข้ามาที่หน้าหลักนี่แหละครับ แล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไป ค่อยๆเลื่อนขึ้นไป ก็ไปดูที่นี่ครับ ตะกร้ารถเข็นนี่แหละ คำสั่งซื้ออยู่ที่นี่ เราก็สามารถกดคำว่าดู ตรงนี้เข้าไปดูได้ ดูว่าสถานะการสั่งซื้อไปถึงไหนแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราเพิ่งสั่งอะระบบกำลัง pending อยู่นะครับ ระบบเขากำลัง pending อยู่ เราก็แตะ อ่าเรากดคำว่าดู เรากดคำว่าดูตรงนี้ เราก็จะเห็นสถานะเนี่ย เพราะเพิ่งซื้อ เพิ่งซื้อไปเมื่อสักครู่เนี้ย นะครับ ยัง pending อยู่นะครับ ยัง pending อยู่ และ view เราก็สามารถกดดูได้นะครับ ว่าที่อยู่ของเราถูกไหม ถ้า เปลี่ยนจาก pending เป็นสีเขียวขึ้นคำว่า approve ก็แปลว่าอนุมัติแล้ว หลังจากที่ approve เสร็จเรียบร้อยอีกสักระยะหนึ่งก็จะขึ้นคำว่า delivered delivered ก็แปลว่าของเนี่ยขึ้นรถขนส่งแล้ว เตรียมลำเลียงขนส่งไปให้ถึงบ้านเลย ส่งให้ถึงมือเลยนะครับ ก็รอรับโทรศัพท์จาก ขนส่งเขาอาจจะโทรเช็คเราก่อนว่าอยู่บ้านไหมบ้านอยู่ตรงไหนกำลังจะเอาของไปส่งให้นะครับ เราก็รับโทรศัพท์เขาด้วยนะครับ ตรงนี้อ้าวโอเคเนาะอันนี้พาไปดูอ้าวก็เป็นอันว่า ผู้สปอนเซอร์ หรือผู้แนะนำ ได้ทำการช่วยเหลือทำการช่วยเหลือ อคนใหม่ทำการสั่งซื้อสินค้า แล้วก็ Active ลงแพ็กเกจให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปดูตรงนี้อีกนิดนึงแถมท้ายให้ว่าคนใหม่เนี่ย Active แล้วเนี่ยเขามีสามรหัสจริงไหมนะครับ ก็ไปดูนี่ครับ โครงโครงสร้างดูโครงสร้าง ผังองค์กรนะครับ กดคำว่าดูไปได้เลยครับเนี่ยโครงสร้างผังองค์กร เขาจะมี สาม รหัสตรงนี้เมื่อเขา active แล้วนะครับ กดคำว่าดูเข้าไป นะครับ กดคำว่าดูเข้าไป นี่เห็นไหมครับ คนใหม่เนี่ย ศูนย์ เอ สาขาที่ หนึ่ง ศูนย์ บี สาขาที่ สอง ศูนย์ ซี สาขาที่ สาม ตามแผนการตลาดที่ พูดตามนั้นเลยนะครับ เป็นระบบสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ ผู้สมัครเป็นหุ้นส่วนกับ ไฮเวิร์นช็อป เมื่อ Active รหัสแล้วเขาจะได้ สาม ศูนย์ธุรกิจนะครับ สาม ศูนย์ธุรกิจ หรือ สาม สาขานั่นเอง ขึ้นโครงสร้างผัง binary เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้อ้าวแถมท้ายอีกนิดนึงก็ได้ ลิงก์ถ้าคนใหม่ ถ้าคนใหม่จะไปแนะนำเพื่อน จะต้องมีลิงก์ส่งลิงก์อยู่ที่ไหนไปที่ข้อมูลส่วนตัวครับ ข้อมูลส่วนตัว ไปที่โปรไฟล์ข้อมูลส่วนตัวอ่านี่ครับ หมายเลขผู้แนะนำนี่แหละคือลิงก์แต่เวลาเราจะคัดลอกให้เรากดคำว่า คัดลอกนะ ตรงนี้กดคำว่าคัดลอกตรงนี้นะครับ พอกดที่คำว่าคัดลอกเพื่อที่จะคัดลอกลิงก์เนี่ยไปให้เพื่อนสมัครนะครับ คนใหม่ก็จะกดคัดลอกหลังจาก Active รหัสเรียบร้อยแล้ว เราสามารถคัดลอกลิงก์ได้แล้วนะครับ กดเลยจึ้งเข้าไป เห็นไหมครับ ลิงก์ Copy ก็หมายความว่าลิงก์คัดลอกติดปลายนิ้วเรียบร้อยแล้ว เราก็ กดปิดไปได้เลยครับ กดปิดสีแดงปิดไปได้เลย แล้วก็นำเอาลิงก์เนี่ยไป วางไว้ในไลน์ก็ได้นะครับ เตรียมเอาไว้สำหรับส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อนสี่คนนะครับ สปอนเซอร์สี่คนอันดับแรกนะครับอ่ะเราออกจากระบบกด logout ออกได้เลยนะ คนใหม่ออกจากระบบกด logout จึงกดออกจากระบบ ทีนี้เมื่อออกจากระบบแล้ว อ่าย่อหน้าสลับแอปไปที่ไลน์เลยครับ กดปุ่มย่อหน้าสามขีดซ้ายมือข้างล่าง หรือปุ่มสี่เหลี่ยมของบางคนนะครับ กดปุ่มย่อหน้าสลับแอปเลย เสร็จแล้วเราเปิดไลน์ไว้หรือเปล่าไปดูซิอ่าไม่ได้เปิดไลน์ไว้ กดปุ่ม Home ช่วยรูปบ้านตรงกลางนะครับ ปุ่มกลมๆตรงกลาง กดจึง เสร็จแล้วไปเปิดแอปไลน์เปิดแอปไลน์กดไลน์เข้าไป เพื่อที่จะไปวางลิงก์แนะนำ นะครับ ของคนใหม่ เตรียมเอาไว้สำหรับส่งสปอนเซอร์ เพื่อนของเขาสี่คนนะครับไปวางไว้ที่ไลน์กลุ่ม ไปวางไว้ที่ไลน์กลุ่ม มาถึงช่องแชท แตะค้างไว้ครับ เอานิ้วแตะค้างไว้ แตะค้างไว้นะ อ่า พอคำสั่งเมนูให้ขึ้นมานี้ให้เราเลือกคำว่าวางครับ กดเลยจึงที่คำว่าวาง เนี่ยลิงก์ของคนใหม่มาแล้ว นะ ลิงก์ของคนใหม่มาแล้ว เราก็กดส่งเข้าไปเลย กดส่งเข้าไปเลย อ่า เสร็จแล้วก็พิมพ์ นะ พิมพ์ป้ายกำกับลิงก์ไว้นิดนึง เดี๋ยวเราจะหลง เอ๊ะ ลิงก์นี้ลิงก์ใคร เดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นลิงก์ของใคร เราก็พิมพ์ป้ายกำกับว่าลิงก์แนะนำ นะ ลิงก์ ลิงก์งองู ลิงก์กอไก่กะลัน กอไก่กะลัน ลิงก์ แนะนำ นอแอะแนะ นออำนำ ลิงก์แนะนำให้ อ่า เดี๋ยวไม่รู้ว่าลิงก์แนะนำอะไรอีก อ่า พิมพ์ให้เต็มยศเลย ลิงก์แนะนำให้ ของใครล่ะ เราใส่ชื่อเขาลงไป ลิงก์แนะนำให้ของคุณ อ้าว เราก็พิมพ์ชื่อเขาลงไปกำกับลิงก์ของเขาไว้นะ ลิงก์มันเหมือนกัน เดี๋ยวจะไป ใส่ลิงก์ผิดเข้ายุ่งเลยนะครับ แก้ไขอะไรไม่ได้เลย ถ้าคีย์ลงไปแล้วอ่ะ ป้องกันการผิดพลาดนะครับ ใส่ชื่อเจ้าของลิงก์ลงไป ลิงก์แนะนำให้ส่งไปเป็นป้ายกำกับลิงก์ อ่า แต่เขาก็สามารถโยนลิงก์เนี้ยส่งไปให้เพื่อนใน ไลน์ ใน ใน Facebook ใน Instagram ได้เลย แนะนำเพื่อนเขาสมัครต่อจากเขาได้เลยนะครับ ง่ายๆ ก็โอเคเนาะ ประมาณนี้สำหรับ ในการโอนเหรียญ Hyper Point จากบัญชีของผู้แนะนำไปให้บัญชีคนใหม่ทำการ Active ลงแพ็กเกจ แล้วก็ไปทำการ เลือกสินค้าโดยเอา gem ที่ได้รับมาหลังจากลงแพ็กเกจเนี้ยเอา gem ไปแลกที่ตลาดเจมมอไปแลก สินค้าที่เขาต้องการก็คือสเปรย์กันชงหนึ่งเซตห้าขวด ตอนนี้ก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือคนใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น นัดกับคนใหม่มา train สอนกันว่าวิธีการโอนเงินวิธีการสั่งซื้อจะต้องทำยังไงเราก็สอนกันตัวต่อตัวเลยก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะโอเคครับ ก็หวังว่า คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนสมัครใหม่ หรือสำหรับ upline ที่มีเหรียญต้องการจะโอนโอนเหรียญในบัญชีของตนเองไปให้ บัญชีของคนใหม่ที่เขาโอนเงินสด มาเข้าบัญชีธนาคาร เราก็ต้องจัดการโอนเหรียญ Hyper Point ไปให้บัญชีคนใหม่ ก็ทำได้ง่ายๆประมาณนี้ครับ เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น แล้วก็อย่าลืมสอนคนใหม่ให้ทำให้เป็นนะครับ เขาจะได้ดูแลช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็สามารถนำไปสอนให้กับทีมงาน สี่ คนใหม่ของเขาได้ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ จาก Kafaedam นครสวรรค์ สวัสดีครับ